สวัสดีครับ วันนี้ก็พามากินอาหารซีฟู้ดราคาถูกนะครับ
ไม่มึงไม่เอาไป
ชื่อว่าร้านไหนซีฟู้ดนะครับ ถนนเส้นนี้ก็วิ่งเลียบคลองนะครับ
เอาปกติให้ลองปกติให้ลอง
สรรพสามิตนะครับจากสมุทรปราการเนี่ยไปถึงสมุทรสาครนะครับระหว่างทางเนี่ยก็จะมี
ปกติให้ลองปกติให้ลอง นี่ไหม
สะพานรักทะเลนะครับให้แวะเที่ยวนะครับ เข้าไปชมทะเลแล้วก็จะมี สะพานแดงนะครับ จุดชมปลาโลมานะครับ แล้วก็ยังจะมี สะพานสายรุ้งนะครับ ถ้าเลี้ยวขวานะครับ ก็จะไปออกถนนพระรามสองนะครับ ออกทางแยกบางขุนเทียนได้ออกได้หลายจุดเลยนะครับ
กินข้าวมันยาว
ก็เป็นถนนสายท่องเที่ยวเลยนะครับ เส้นนี้ บรรยากาศระหว่างทางก็ดีครับ ร้านอาหารที่นี่ก็ราคาค่อนข้างถูกนะครับ จานละร้อยนะครับร้อยต้นๆนะครับ ลวกจิ้มนะครับ มีจานละร้อยจานละสองร้อยโอ้โห คุ้มค่ารสชาติดีครับ
เออนี่แหละเดี๋ยวต้องพากัปตันมาไว้ตรงเนี้ย
เดินดีๆนะคะ ตรงนี้มันยุบไปนิดนึง
มันจะหักไหมอะครับ
เดินริมนู้นนะคะจ้ะเดินริมนู้นนะคะ
ริมไหน ตรงไหนลงได้ครับ
เด็กทำฮะตรงเนี้ยค่ะ ตรงเนี้ย ตรงนี้อย่ามา
ไปทางซ้ายไปทางซ้ายไปทางซ้าย
ซ้าย
จ้า นั่นแหละ นั่นแหละ ไปเลยค่ะ
โอเคครับ
จ้า
เออ จัดไปจัดไป
สเต็ปนะระวังนะ
ฮะ
สเต็ปนะ
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว เห็นไหมสุดยอดเลย TikTok นี่ทำให้เรารู้จักอะไรเยอะแยะไปหมด เลือกโต๊ะที่ดีที่สุดที่คิดว่าวิวมันจะแบบ พาโนรามา โต๊ะกลาง <laughs> ว้าวสุดยอด นั่งแช่ๆได้นะ
ใช่กิน
ลุยลุยลุย ชวบ ว้าว โอเค โอเคอันนี้คือ ยำหมูกรอบ
ยำหมูกรอบ
อันนี้คือทะเลลวกจิ้มใช่ไหม
อันนี้ลวกจิ้ม
อันนี้คือทะเลผัดกะปิ
อ่า นี่กะปิเมนูขึ้นชื่อ
เมนูขึ้นชื่อของ ร้านไหนซีฟู้ด โอเคเอาชิมเลย อ่า
ใส่กะปินะ
อ่า ใจเย็นใจเย็นโอ้โหมึงไปเร็วกว่ากล้อง <laughs> ทำไม่ทันเอาเอาได้ไหมได้ได้ได้เป็นไง
อืม
เป็นไงเป็นไงเป็นไง ได้ไหม
ได้อยู่อ่ะ
เอานี่นี่นี่หมูกรอบหมูกรอบหรือจะเอาทะเลลวกจิ้มก่อน
เอาหมูกรอบ
เออหมูกรอบ ยำหมูกรอบ
โหดูชิ้นโตๆ
ใหญ่ๆฮะ
อืม
อาหารถูกมากที่นี่
เอาสักหน่อย
อืมปักหมุดเลยนะที่เนี่ย
ร้านไหนซีฟู้ด
อืม โอเคจัด วับ ได้ไหมได้นะนี่ไหมเอานี่ไหม เอานี่ไหม อืม เอาอะไรก่อน
กุ้งกุ้ง
กุ้ง จิ้มหน่อย โหน้ำลายกูแตก <laughs> ได้กลิ่นไอ้นี่ไงซีฟู้ดนะ
อืม
จัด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 
นะ คำโตนะ
ชมตัวเลยไป โอเคนี่ กับบรรยากาศอย่างนี้เลยนี่ริมคลอง สุดยอด มีเรือวิ่งผ่านมีนกนางนวล นี่
บรรยากาศดี
สุดยอด
ต้องมาต้องมา
เออปักหมุดไว้ ไปกินมั่ง
ป้ามาเลย
เออน้ำมันลง
ขึ้นมาใหญ่เลยเนี่ย ขึ้นใหญ่เลย น้ำตื้นไงโอ้โหขึ้น
กรอบกระเทียม หมูกรอบจุกๆเลย สุดยอด นี่ ที่อย่างนี้เลย แวบ เฮ้ย
โอ้ชิ้นเบลเลอร์เลย
นี่ โอ้โห โอ้ตายแล้วอร่อยด้วย อือหือ ลองดู
พอกินอาหารเสร็จเรียบร้อย ก็เลยเลยมาเที่ยวสะพานแดงสักหน่อยครับ
อ๋อมัน
ไหนๆก็ขี่มาเส้นสมุทรสาครแล้ว แวะมาเที่ยวสักนิดนะครับ
ไปซ้ายก่อนไปขวาก่อน
ช่วงวันนี้เป็นวันธรรมดาคนก็ไม่ค่อยเยอะครับ เดินเล่น ลมเย็นๆริมทะเลนะครับ ก็โล่งดีนะครับวันนี้ก็
อันนี้เอาไปดูเลย
ใต้
แดดไม่ค่อยมีด้วยครับ เดินค่อนข้างสบายครับ
มันสะพานอยู่
ที่นี่ก็ช่วงเดือนพฤศจิกาเนี่ยก็จะเป็นจุดที่ มีปลาโลมานะครับ เข้ามาให้เราชมนะครับ แต่ตอนที่ผมมาเนี่ยก็เป็นช่วงเดือนมิถุนายนเนี่ยก็ยังไม่มีปลาโลมานะครับ ก็ เดินชมวิวชมนกชมไม้ไปก่อนนะครับ
อุ้ยน้ำมันลง
ช่วงนี้ก็ ฟังเสียงคลื่นเสียงลมไปก่อนนะครับ ก็ดีนะครับ ได้ใกล้ชิดกับทะเลก็รู้สึกดีแล้วครับ
นี่ร้านอาหาร ไป
นี่จะไปซ้ายก่อน
ซ้ายก่อนกันนะนี่อันไหนอันไหนสวยป่ะ
นะ
ฝาก เอาไปฝากก่อนก็ได้เดี๋ยวก็ไปดู
มันตอนพี่โยนน้ำขึ้นเยอะกว่านี้เงียบลงเยอะเลย ทำใหม่นะ ยึดรถตัว
แข็งแรง
เออเนี่ย ทานกว้าง น้ำลงเยอะเลย